สวัสดีและสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Garena FreeFire นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาสอนวิธีการรับนะครับ เป็นในส่วนของส skin นะครับ skin มีดฟรีนะครับ มีดหัวตัดนะ ทุกคนเคยประสบปัญหาเหล่านี้ไหมครับกำลังเล่นเกมอยู่ มีคนทักมา หรือมีการแจ้งเตือนอะไรที่น่ารำคาญและก็หงุดหงิดมากๆเลย แบบนี้เนี่ยทำยังไงดีครับ วันนี้ครับผมมีแอปพลิเคชันดีๆ จะมาเสนอให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ชื่อแอปพลิเคชันว่า NoxCleaner ไปดูกันดีกว่าครับว่า NoxCleaner เนี่ยมันมีการทำงานยังไงครับ การปิดการแจ้งเตือนนั่นเองครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถปิดการแจ้งเตือนได้ทุกอย่างเลยนะครับผมนะว่าจะให้แอปพลิเคชันอะไรเนี่ยแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ให้แอปพลิเคชันอะไรที่ไม่แจ้งเตือนนะครับ เราสามารถกดปิดได้ที่หน้าการจัดการของแจ้งเตือนได้เลยนะครับนะ อย่างเช่นตรงนี้ผมก็จะกดเปิดไปนะครับนะตัวนี้ก็เป็นการแจ้งเตือนนะครับ ปิดไปเปิดไปอะไรประมาณนี้นะครับ สามารถเลือกได้เลยนะว่าจะให้แอปพลิเคชันไหนเนี่ยมันแจ้งเตือนแล้วก็แอปพลิเคชันไหนเนี่ยมันไม่แจ้งเตือนนะครับ และนอกจากนั้นยังไม่พอครับ สามารถล้างแอปพลิเคชัน หรือว่าล้างไฟล์ข้อมูลที่เป็นขยะได้นั่นเองนะครับนะเพียงแค่เรากดเคลียร์ตรงด้านหน้าเลยนะครับ จิ้มไปครั้งหนึ่งครับ และจากนั้นก็กดทำการลบข้อมูลขยะได้เลยนะครับ ตอนนี้ครับแอปพลิเคชันของเราเนี่ยลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดแน่นอน แล้วก็ไม่ lag ไม่หน่วงไม่ค้างด้วยนะครับสำหรับสาย GAMER ถูกใจแน่นอนครับ ลดความร้อนของ CPU นั่นเองครับ ตัวนี้เนี่ยเมื่อเวลาเราเล่นเกมแล้วโทรศัพท์มันร้อนครับ อุณหภูมิมันขึ้นสูงเกินไป ไอตัวฟังก์ชันตัวนี้จะสามารถลดอุณหภูมิความร้อนของ CPU ของเราได้ ให้หายสนิทในพริบตาเลยทีเดียวเชียวนะครับ โอ้โห สุดยอดไปเลยครับสำหรับวิธีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ สามารถพิมพ์ค้นหาได้เลยนะครับที่ Google Play นะครับ หรือกดดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ โหลดกันมาใช้เยอะๆนะครับสำหรับแอปพลิเคชัน NoxCleaner ฝากไว้ด้วยนะครับ ถาวรยกเซิร์ฟเลย แล้วก็จะมีเป็นเสื้อนะครับ เป็นแฟชั่นนะ แล้วก็บัตรสุ่มนะครับ และก็เป็นโทเค็นวางในเกาะรอนะครับ ก็สามารถรับได้ฟรีๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นของรางวัลอื่นอีกมากมายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าจะมีวิธีการได้รับยังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะว่าจะมีวิธีการได้รับยังไงนะครับไปรับชมกันเลยนะครับ โอเคนะครับผมนะ ก่อนที่เราจะไปดูกันเนาะ เดี๋ยวเรามารีวิวกิจกรรมกันก่อนละกันนะครับ ก็อัปเดตมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะหรอกนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ถึงช่วงเวลาอัปเดตนะครับ ก็น่าจะตี 4นะครับอัปเดตนะ ก็เดี๋ยวเรามารีวิวเท่าที่เราจะหาได้แล้วก็อัปเดตได้ณปัจจุบันนี้นะครับ ทุกคนครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะมีอะไรบ้างเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับ จะเป็นในส่วนของทางด้านของฟรีที่รับได้ยกเซิร์ฟนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ ในหน้าอีเวนต์ Booyah นะ เข้ามาเลยที่ Booyah นะครับ แล้วก็เป็นตรงนี้เห็นไหม ตรงกล่องของขวัญตรงนี้นะครับ นี่เลยนะ ชิ้นแรกนะครับ ได้มาแล้ว เป็นบุฟเฟ่ตลาดสังหารนะครับ อันนี้ 7 วันนะ เอาไปใช้กันฟรีๆได้เลย 7 วันนะครับ แล้วก็กิจกรรมเช็คอินนะครับ ตัวนี้ก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะ มันรีเซ็ตทุกวันเวลาตี 4นะครับ แล้วก็Booyah Go นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเล่นแป๊บหนึ่งแล้วกัน นี่เลยเห็นไหม ทอยไปหน่อยแล้วกันอึ๊บ ได้มาแล้ว แล้วก็ ตรงนี้ ฮะ สังหารไปครับผม เอาเรื่องว่ะ เรียบร้อยครับผมฮะ บูย่าแล้วนะครับ กดตกลงไปนะครับ ได้มาประมาณสัก 45 มงกุฎแล้ว อ่ะ อีกสักรอบแล้วกัน นี่เป็นไง เอาสิ เอาสิ เอาสิครับผม เอ้ย เอ้ย บูย่าครับ นี่เป็นไง เล่นอีกครั้งหนึ่ง10 10 รอบเลยเหรอ หือ 10เลยเหรอ อ่ะ ไม่เป็นไร ไปครับ โอ้โห โอ้โห เย่ เรียบร้อยนะครับ ก็ได้โทเค็นมงกุฎมานะ ประมาณ 71 อันนะครับ ก็สามารถแลกพวกนี้ได้แล้วนะครับ ฟรีๆถาวรเลยนะ ส่วนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก็น่าจะปลดล็อกเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงแฟชั่นตรงนี้นะครับ ก็น่าจะปลดล็อกในวันถัดๆไปนะ ก็รอติดตามรับชมแล้วกันนะครับ ว่าจะปลดล็อกวันไหนนะ เพราะว่าอีเวนต์เนี่ยมันถึงวันที่ 11 เอ้ยไม่ใช่วันที่ 2 นะครับ เดือนพฤศจิกายนเลยนะครับ ก็ยาวๆครับผมฮะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับ วันที่ 2 นะ ต้นเดือนก็น่าจะหมดแล้วอีเวนต์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราแลกก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ได้รับถาวรนะ ถาวรไปเลยนะครับ ยกเซิร์ฟ อ่ะ รับไปเลยนะครับ นี่ครับ แอร์บอร์ด Booyah Victor นะครับ แล้วก็มีเป็นรูปโปรไฟล์นะครับ Booyah King นะครับ แล้วก็รูปพื้นหลังนะครับ ตัวนี้ Booyah Day นะครับ ตกลงไปเนาะ แล้วก็มีเป็นตาล่าสังหารนะครับ สามารถแลกได้สูงสุด 99 อันนะครับ แลกได้ฟรีๆ โดยที่ไม่ต้องเสียอะไรเลย เสียแค่โทเค็นมงกุฎนะ <laughs> แต่แนะนำว่าอย่าไปแลกเลยนะครับ เราได้ฟรีมา 7 วันแล้วว่าเราเล่น 7 วันให้มันคุ้มดีกว่าครับ เก็บโทเค็นมงกุฎไว้ รอแลกพวกระเบิดกล่องดวงใจล่มอะไรประมาณนี้ดีกว่านะครับ ไม่ต้องไปแลกมันหรอกนะครับ มันเปลือง <laughs> ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวรอน่าจะเร็วๆนี้น่าจะได้รับแล้วนะครับสำหรับบัตรคูปอง Diamond Royale นะครับ เอ้ย บัตร Gold Royale ตัวนี้นะครับ ก็ใกล้ถึงแล้ว ตอนนี้ก็ 12 ล้าน ใช่ปะ 12 ล้านแล้วใช่ไหมเนี่ย หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน 10 ล้านร้อยล้าน 12 หมื่นล้านแล้วเหรอ นั่นแหละนะครับ 12 หมื่นล้านละ อีกประมาณ 8,000 ล้านนะครับ <laughs> ตั้งโคตรเวอร์เลยนะครับ อีก 8,000 ล้านก็จะได้รับเป็นบัตรสุ่ม Gold Royale แล้วนะ ก็อย่าลืมมารับด้วยละกันนะครับ เอาแล้วก็จะเป็นในส่วนของทางด้านกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดนะทุกคนนะอันนี้ก็เป็นให้ร่วมสนุกกันนะครับนะเป็นของเพจ FreeFire นะครับร่วมสนุกแคปช็อตเด็ด KHMR นะครับเงื่อนไขและวิธีการเข้าร่วมนะครับเข้าไปแคปชมรูปวิดีโอ KHMR แนะนำและนำรูปมาคอมเมนต์พร้อมชื่อในเกมบวก UID ชื่อเพลงให้ถูกต้อง 20 คนที่ทำถูกต้องกติกาจะได้รับโทเค็น Booyah สีเหลืองไปเลย 3 ชิ้นนะครับโทเค็น Booyah สีเหลืองคืออะไรก็คือโทเค็นหัวกะโหลกที่เราเก็บตาม map ไปแหละเราจะได้ฟรีนะครับ3ชิ้น เพื่อนำไปเล่นกิจกรรม Booyah Go นะครับนี่เห็นไหมก็จะมีคนมาเล่นอยู่นะ ละมั้งไม่รู้เหมือนกันนี่ไงเห็นไหมเนี่ย ก็จะมีแคปนะครับแคปท่อนสักแคปภาพอ่ะแคปภาพภาพหนึ่งแล้วก็มาเม้นชื่อในเกมของเราอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ชื่อเพลง One More Round UID ชื่อในเกมอะไรประมาณเนี้ยนะครับเห็นไหมเนี่ยชื่อในเกมนะครับชื่อเพลงอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็สามารถไปแคปได้ที่ เพลงนะครับชื่อว่า One More Round นะตัวนี้เลยนะครับ One More Round นะเห็นไหม ONEMORE แล้วก็ ROUND นะครับพิมพ์ไปเลยที่ YouTube นะครับแล้วก็แคปภาพมานะจากนั้นก็มาที่หน้าเพจ FreeFire นะค้นหากิจกรรมชื่อว่ารับชมโชว์สุดมันของ DJ นะครับ เราจะ มาคอมเมนต์ชื่อ รูปที่เราแคปไว้อะแล้วก็มาคอมเมนต์ชื่อในเกมบอก ID ของเรานะครับ ก็จะได้รับฟรีไปเลยนะครับโทเค็น หัวกะโหลกสีเหลืองนะครับหรือว่าโทเค็น Booyah สีเหลืองแหละนะครับรับไปเลยถาวร3ชิ้นเอาไปเล่นกิจกรรม Booyah Go ได้นะครับ โอเคต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับนี่เลยนะ รวมพลปลดล็อกกิจกรรมนะครับไลค์แชร์คอมเมนต์ครบ 80,000 นะครับรับฟรีไปเลยมีดหัวตัดถาวรฟรีๆยกเซิร์ฟนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 9,800 นะครับแล้วก็ความคิดเห็น 1,600 แล้วก็แชร์437 ครั้งนะครับ 9,800 นะประมาณ 8 8 90 เป็น 9 10,000 นะ 18,000 20,000 21,000 22,000 23,000 24,000 25,000 26,000 26,000 นะครับ 27,000 แล้วตอนนี้นะครับ 27,000 แล้วนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมไลค์แชร์คอมเมนต์นะครับให้ครบ 80,000 นะเนี่ยเขาก็จะว่าครบ 20,000 เพื่อปลดล็อกไอเทมรูปปั้น Booyah Day 3 ชิ้นนะครับ ครบ 40,000 ปลดล็อกไอเทมตั๋ว Diamond Royale 1 ชิ้นนะครับครบ 60,000 ปลดล็อกไอเทมเสื้อ Lion Heart 1 ตัวนะครับครบ 80,000 ปลดล็อกไอเทม skin อาวุธ Booyah Slasher นะครับหรือว่ามีดหัวตัด Booyah นั่นเองนะครับกิจกรรมนี้เริ่ม 17 ตุลาคมจนถึง 23 ตุลาคมเลยนะครับตัวนี้เนี่ยสามารถรับของรางวัลได้เลยนะครับที่กล่องจดหมายนะครับเพียงแค่เรานะครับมาร่วมกันกดไลค์นะครับเนี่ยกดไลค์แบบเนี้ย แล้วก็กดแสดงความคิดเห็นนะครับเนี่ยอะไรก็ได้แสดงความคิดเห็นให้มันครบ 80,000 นะครับแล้วก็กดแชร์ด้วยก็ได้ให้มันครบนะครับยังไงก็ได้กดรวมๆกันให้ครบ 80,000 นะครับแล้วถ้าเกิดว่าครบ 80,000 ปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะสามารถรับของรางวัลได้นั่นเองนะครับนะยกเซิร์ฟไปเลยตัวนี้นะครับแจกยกเซิร์ฟนะ 3-4 ชิ้นตัวนี้นะครับจะมีเป็นโทเค็นเอาไว้วางในเกาะรอแล้วก็บัตรสุ่ม Diamond Royale ใบหนึ่งนะ แล้วก็แฟชั่นนะครับชุด Lion นะครับแล้วก็เป็นมีดหัวตัด Slasher นะครับหรือว่า Booyah Slasher นั่นเองนะครับสามารถรับได้ฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับใครที่ยังไม่รับก็อย่าลืมไปรับด้วยนะครับกิจกรรมใหม่ล่าสุดเลยนะครับตัวนี้นะ แล้วก็มาเล่นกิจกรรมกันด้วยนะที่หน้าเพจของ FreeFire นะครับนี่เลยนะ Facebook Fanpage ของ FreeFire นะครับตัวนี้เลย มาเล่นกิจกรรมใหม่กันได้นะครับ รู้สึกเหมือนจะมีเป็นตัวหนึ่งนะ อันนี้คืออะไรอะรับฟรีโทเค็นอัปเกรดปืนมีอัปเกรดปืนด้วยนะครับ โทเค็นอัปเกรดปืนนี้น่าจะยังไม่เปิดละมั้งทุกคน เดี๋ยวไปดูก่อน ใช่ไหม กิจกรรมเว็บยังไม่เปิดนะครับน่าจะเป็นตัวนี้แหละกิจกรรมบนเว็บตัวนี้หรือไม่ก็อาจจะเป็นร้านค้าที่เปิดขายแฟชั่นชุดผู้ชายก็ได้นะครับก็รอติดตามรับชมกันแล้วกันนะครับ กิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับอาวุธประจำตัว K Master of Indus ถูกปะถูกแหละ เป็นอาวุธกล่องสุ่ม skin ปืนนะครับผมนะเป็นกล่องสุ่ม skin ปืนประจำตัวละครนะครับเป็นกล่องสุ่มของตัวละคร K นะครับซึ่งเป็นตัวละครตัวใหม่ล่าสุดเลยนะก็มาแล้วนะครับผมนะที่กล่องสุ่มราคา35เพชรนะครับ ใครที่อยากจะสุ่มก็สามารถมาสุ่มกันได้นะครับภายในนี้ก็จะมีเป็นM79 นะครับ Mastermind นะ MP5 Mastermind นะครับ SKS Mastermind นะครับแล้วก็ M4 นะครับ M4A1 Mastermind นะ ส่วน stat และค่าสถานะนะครับจะอยู่ที่M79 นะครับ damage บวก1อัตราการยิงลบ1นะครับระยะบวก1 MP5 นะครับระยะบวก2 magazine ลบ1นะครับ SKS ระยะบวก2ความเร็ว reload ลบ1นะครับ M4A1 นะครับอัตราการยิง1ความเร็ว reload บวก1นะครับ magazine ลบ1นะ จะมี4กระบอกนี้นะครับก็เปิดขายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับเปิดขายโดยที่ไม่มีกำหนดการปิดขายนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับกล่องสุ่ม skin ปืน Master of Mine นะครับประมาณนี้นะใครที่สุ่มแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ใต้คลิปนี้นะครับหรือว่าใครสุ่มได้ถาวรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับโอเคนะครับก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับมาแจ้งข่าวใหม่ๆสำหรับคนที่อยากได้ของฟรีนะครับก็ตามนี้เลยเนาะเราติดตามรับชมได้แล้วก็ไปเล่นกิจกรรมกันได้ที่หน้าเพจของ FreeFire นะครับพอครบปุ๊บเนี่ยทีมงานก็จะจัดส่งไอเทมไปให้ในกล่องจดหมายนะครับหรือไม่ก็อาจจะมีให้เราไปรับฟรีกันนะครับ ก็โอเคประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับบ๊ายบาย